ขอโอกาส ทบทวนโอวาท กองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิ สุโขปุญญสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ กองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิ สำหรับวัดและศูนย์ปฏิบัติธรรม 224 แห่งทั่วโลก เป็นบุญใหญ่ที่พลาดไม่ได้
สาธุ
เราต้องมาเอาบุญนี้กัน เพราะบุญ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จของชีวิต ในการสร้างบารมีในวัฏสงสาร ซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว เรา ต้องมีความสุขใจ ถ้าทำไปแล้วเราทุกข์ใจ ก็หาควรไม่ ต้องสุขใจทั้งก่อนทำ กำลังทำและหลังทำ สุขใจตลอดครบทั้งสามวาระ จึงจะคุ้มค่าและถูกหลักวิชา ของการทำบุญ แต่ละวัด แต่ละศูนย์ ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแล ทั้งก่อสร้าง และดูแลรักษาต่างๆมากมาย เราต้องช่วยกันสนับสนุน พระภิกษุ และผู้ที่มีจิตใจมุ่งมั่น ที่จะขยายพระพุทธศาสนา และวิชาธรรมกายไปทั่วโลก เรา ต้องมาเอาบุญกับท่าน
สาธุ
อยากได้บุญมากก็ต้องทำให้ใจใส มากๆและทุ่มเทให้เต็มที่เต็มกำลังของเรา ด้วยความปีติเบิกบานใจ
สาธุ
บุญ เป็นสิ่งจำเป็น จะไปอยู่ภพภูมิไหน หรือโลกไหน ก็ต้องใช้บุญทั้งนั้น จะอยู่ภพสวรรค์ก็ต้องใช้บุญ หมดบุญก็ตกสวรรค์ อยู่ชั้นดุสิตก็ต้องใช้บุญ หมดบุญก็ต้องตกจากชั้นดุสิต อย่างบุญพิเศษ อยู่วงบุญพิเศษ ก็ต้องใช้บุญ หมดบุญก็ตกจากวงบุญพิเศษไปอยู่วงอื่น อยู่โลกมนุษย์ก็ต้องใช้บุญ ที่เห็นกันอยู่นี่แหละ ต้องใช้บุญทั้งนั้น เราหรือญาติของเรา หรือใครใครก็ตาม ก็ต้องใช้บุญทั้งสิ้น บุญจะใช้เราก็ต้องมีบุญ จะมีบุญก็ต้องสร้างบุญ บุญหล่นทับไม่มี ต้องสร้างเองทั้งนั้น
สาธุ
เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ในยุคที่มีพระพุทธศาสนา และวิชาธรรมกาย ซึ่งเกิดขึ้นได้ยาก เป็นจังหวะที่ดี ที่จะได้สร้างบุญ ต้องรีบทำเสีย จะได้มีบุญกันเยอะๆนะ
สาธุ
บุญที่จะใช้ได้ ต้องเป็นของตัวเอง เป็นของส่วนตัว บุญส่วนตัว จะให้คนอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้น ต้องรีบสร้างบุญกันเสีย
สาธุ
ต้องตอกย้ำซ้ำเติม สั่งสอนตัวเองให้ได้ทุกวัน แม้จะเคยได้ยินบ่อยๆ บางครั้งก็หลงลืม ต้องทบทวนกันบ่อยๆ อยากจะเป็นอะไร ก็ต้องใช้บุญทั้งนั้น อยากเป็นเศรษฐีก็ต้องใช้บุญ อยากเป็นผู้ปกครองก็ต้องใช้บุญ อยากเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ต้องใช้บุญ อยากบรรลุมรรคผลนิพพานก็ต้องใช้บุญ อยากไปที่สุดแห่งธรรม ก็ต้องใช้บุญ อยากไปวงบุญพิเศษ ก็ต้องใช้บุญ ที่พูดอย่างนี้ เพราะรักและปรารถนาดีกับทุกคนในวาระในภาวะนี้ ให้รีบไปรวยสวนกระแส
สาธุ
จะได้บุญกันเยอะๆเพื่องานพระพุทธศาสนา
สาธุ
จะไปได้ไกล และทันเวลาที่พวกเราจะได้เห็น
สาธ
และอนุโมทนาสาธุการไปทั่วโลกเลย
ุ สาธุ
นี้ก็เป็นโอวาทที่หลวงพ่อครูแม่ใหญ่ท่านให้กับพวกเราไว้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561
เธอคือความหวังอันยิ่งใหญ่ บุกเบิกสร้างไปไม่หวั่นไหว อยู่บนหนทางแห่งธรรมอำไพ ก้าวไปที่แห่งใด สว่างไสวัยไปทุกทิศทาง เพื่อนำแสงธรรมไปถึงใจชน จะไกลแสนไกลดินแดนไหน จะนำแสงตะวันไปให้ถึงจุดหมายเมฆหมอกสลาย ส่องประกายด้วยแสงตะวัน ตราบตะวันดวงธรรมนำส่องแสงหัวใจยิ่งแกร่งเดินหน้าทุ่มสุดใจ ตราบที่เธอยังคงมีฉัน จะคอยห่วงใย จับมือร้อยใจเดินไปด้วยกัน นี่คือสัญญามันคงไว้ อยู่เคียงข้างกันสร้างสรรค์กำลังใจ ให้เธอได้มั่นใจ มีดวงตะวันและฉันเคียงเธอ โอ้โห จะนำแสงตะวันไปให้ถึงจุดหมายเมฆหมอกสลาย ส่องประกายด้วยแสงตะวัน
ตราบตะวัน ดวงธรรมนำส่องแสงหัวใจยังแกร่ เดินหน้าทุ่มสุดใจ
ตราบที่เธอยังคงมีฉัน จะคอยห่วงใย จับมือร้อยใจเดินไปด้วยกัน
ใจเดินไปด้วย
นี่คือสัญญามันคงไว้ อยู่เคียงข้างกันสร้างสรรค์กำลังใจให้เธอได้มั่นใจ มีดวงตะวันและฉันเคียงเธอ มีดวงตะวันและฉันเคียงเธอ